แนะนำตัวให้กับแฟนๆได้รู้จักหน่อย
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อคริส กฤต สตริคแลนด์นะครับ รับบทเป็นโดมนะครับ
ครับส่วนผมปอเช่ธนาธรเจริญรัตนพรครับรับบทเป็นวีครับ
ในเรื่องนี้ character เราเป็นยังไง
ครับ character ของโดมเขาก็จะเป็นประธานทีมวิ่งนะครับ และเขาจะอยู่ในแก๊งสโมปีสี่
ครับส่วนตัววีนะครับก็จะเป็นรุ่นน้องปีสองอยู่ในทีมวิ่งครับผมก็จะเป็นรุ่นน้องที่น่ารักสดใสทุกคนรักครับผม
อย่างเงี้ยมันแตกต่างกับการเป็นตัวเรายังไงอะคะ character ตัวละคร
ครับ ก็ character ของผมก็ไม่ได้แตกต่างจากตัวเองมากนะครับเพราะว่าผมก็เป็นคนเล่นกีฬาที่โรงเรียนอยู่แล้วครับอยู่ในทีมกีฬา
อ่ะ แล้วของ ใช่ราคาบ้าง
ของผมถ้าเรื่องกีฬาผมก็เล่นอยู่แล้วครับแต่ถ้าเป็นเรื่องตัวละครเนี่ยครับก็ ตัววีจะเป็นตัวที่ยิ้มตลอดเวลาครับแบบสดใสมากๆอะไรอย่างนี้ครับ friendly มากๆส่วนผมไม่ใช่คนที่แบบยิ้มตลอดเวลาขนาดนั้นก็ ต้องฝึกปรับนิดหน่อยครับผมแต่ก็ ทำได้ครับ
เรียกได้ว่าในเนื้อเรื่องของคู่นี้จะมีความดราม่านิดนึงเรา แล้วเรื่องเนี้ยมันก็เป็นซีรีส์เรื่องแรกของเราด้วยทั้งคู่เราต้องเตรียมตัวอย่างหนักไหมคะ
ใช่ครับ
ก็ตอนแรกเขาก็จะส่งเราไปเวิร์กช็อปกันครับประมาณ ก็มีหลายคลาสอยู่ครับที่เราไปเวิร์กช็อปกันให้เข้าใจ character เข้าใจบทแล้วก็ให้เข้ากับ character ได้มากขึ้นครับ
ทั้งของเราอะ
ครับก็เรื่องแรกตอนแรกมันก็จะเก่งๆหน่อยครับเราก็จะไม่มั่นใจว่าเราต้องทำอะไรบ้างครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วพอเวิร์กช็อปออกมาแล้วแบบเราเริ่มสนิทกันมากขึ้นอย่างนี้มันก็เล่นง่ายขึ้นครับแล้วก็ผู้กำกับเขาก็จะ brief ตลอดเวลาว่าเขาอยากได้แบบนี้นะให้เราทำแบบนี้อย่างนี้อย่างนี้มันก็ง่ายครับทุกอย่างมันก็โอเค smooth ขึ้นเรื่อยๆครับ
งั้นพี่ขอถามหน่อย first impression ที่ต้องรู้ว่ามาเล่นคู่กันนะคะรู้สึกยังไงต่อกันบ้าง
ครับ ผมก็รู้สึก เกรงเกมเกรงเกรงแบบในทางทั่วไปอะครับแบบผมจะเล่น character นี้ได้ไหมผมจะเล่นยังไงดีให้มันออกมาดีอะครับ ผมจะเล่นอารมณ์ถึงทุกอย่าง
ครับก็แรกๆเราสองคนก็ไม่ค่อยสนิทกันเนอะเพราะว่า ผมก็นิ่งเขาก็นิ่งเราก็ไม่ค่อยได้คุยกันเท่าไหร่ช่วงแรกๆแต่พอเริ่มเวิร์กช็อปมันก็คุยกันมากขึ้นเราก็พอเริ่มถ่ายไปสักซีนสองซีนอะไรเงี้ยมันก็เริ่ม sync กันมากขึ้นครับเราก็สนิทกันมากขึ้นตอนนี้น้องก็กลายเป็นตัวแสบของกองแล้วครับ
ในเมื่อมีตัวแสบขนาดนี้แล้ววีรกรรมเด็กของเราเนี่ยที่ได้ยินมาหลายคู่แล้วเขากล่าวถึงเรา มีอะไรจะแก้ตัวไหมว่าเราเป็นคนแบบขี้แกล้งมากเลย
ไม่ทุกคนต้องกล่าวถึงผมด้วยครับ
เพราะเราคือตัวเด็ก
ผมไม่เคยทำอะไรใครเลยครับถ้าไม่ถ่ายงานผมก็นั่งอ่านบทครับผมไม่เคยไปแกล้งหรือทำอะไร
จริงเหรอใช่เหรอ
เธอหันไปดูหน้าคนข้างๆก่อน
ใช่เหรอ
จริงแล้วเหรอคะเขาเป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะ
จริงครับ จริงครับ
อ่า
จริงครับ
งั้นเราเคยเจอวีรกรรมการแกล้งจากเขาบ้างไหม
อันนี้แกล้งทุกคนครับแกล้งทุกรูปแบบ
อ่ะ
จิ้มนู่นจิ้มนี่ยกสักพักหนึ่งอุ้มโยนมั่งอะไรบ้าง
การแกล้งอะไร
มีทุกอย่าง
การแกล้งอะไรของเขาที่เรารู้สึกประทับใจมาก
แกล้งแล้วประทับใจ
เออ แต่เรารู้สึกเฮ้ยมันเจ๋งอ่ะ
จำไม่ลืมเลย
จำแล้วไม่ลืมเลยอ่ะ
อะไรอ่ะ
ไม่มีครับเพราะผมไม่เคยแกล้งครับ
โอ้โหเขายังคงยืนยันนะ
โหมันเยอะมากอะผมก็นึกไม่ออกอะแต่มันเยอะ
พี่ขอสักเรื่องหนึ่ง
หรือว่าโดนเยอะจนจำไม่ได้
มันเยอะมากจริงๆครับ
น่าจะพูดไม่ได้
เราเคยโดนเขาเอาของไปซ่อนบ้างไหม
<laughs> เขาไม่ค่อยเอาของไปซ่อนเขาจะแกล้งอย่างอื่นมากกว่า
อ๋ออุ้มเราไปโยนทิ้งอย่างเงี้ยเหรอ
อุ้มบ้างจิ้มตูดบ้างนู่นนี่นั่นบ้าง
แล้วพี่เขาตัวเบาไหม ตอนอุ้มอ่ะ
ตัวเบาครับตัวเบาทุกคนครับเอ้ยผมไม่เคยอุ้มครับผมไม่เคยอุ้มครับผมไม่
เออ
ไม่ทันแล้ว
เคยแกล้งใครครับ
เอ้ยเขาเคยอุ้มคนอื่นยังไงเราต้องทำยังไงเนี่ยเขาบอกมาแล้วเขาเคยไปอุ้มคนอื่นด้วย
<laughs>
อ้าว
อ้าวอ้าว
อ้าว
ทำอะไรได้เนี่ย
อ้าวยังไงดี
ต้องโดนนะหน่อยแล้วเรา
อ่ะแล้วนอกจากอันนี้แล้วเรามีซีนที่ประทับใจของแต่ละคนไหมเรามี
ของเราเหรอครับ โอ้โห
ผม ประทับใจซีนของวีที่ไป แต่น่าจะพูดไม่ได้มันไม่อยาก spoil
อ่ะ spoil ไปนิดนึงนิดเดียวนิดเดียว
ไม่ได้ครับไม่ได้มันเป็น
พอใบ้ช่วงเวลาได้ไหม
คือผม ประทับมันจะแบบ มันจะเข้าประมาณ EP ประมาณครึ่งทางกว่าครับแล้วมันจะเป็นซีนที่มีอารมณ์ emotion ออกมาเยอะอะครับแล้วมันจะทำให้ตัวเอง control ไม่ได้
อ่ะงั้นถามละกันมันเป็นซีนดราม่าหรือว่าซีน love scene
ซีนดราม่า
ดราม่าครับ
อ๋ออ่ะแล้วของเราล่ะคะเราประทับใจซีนไหน
มันจะเป็นซีนที่เหมือน ผมนั่งคุยกับพี่สาวผมในเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะ emotional หน่อยมันก็ต้องใช้อารมณ์เยอะครับ ผมประทับใจซีนนั้นครับ
อ่ะค่ะน้องพี่ให้ทั้งคู่นะคะช่วยอ้อนแฟนๆหน่อยให้เป็นกำลังใจให้คู่เรานิดนึงเพราะว่าซีรีส์กำลังจะ on air แล้ว
ครับผมก็ฝากถึงแฟนๆทุกคนนะครับฝากติดตามคู่เช่คริสโดมบีด้วยนะครับผม
ค่ะ
ครับผมก็ฝากติดตามเหมือนกันผมก็ฝากติดตามเหมือนกันครับเราก็
เราด้วยสิ
เราอ่านบททุกวันเรา เข้าใจพยายามจะเข้าใจ character ให้มากขึ้นทุกวันครับแล้วผมคิดว่าผลมันก็ออกมาดีมากๆครับ
งั้นเพิ่มอย่างหนึ่งให้คริสช่วยฝากถึง inter fan หน่อยสิคะ
ครับ อืม พูดยังไงดี For those international fans. Hello, international fans. I would like to fak series You're My Sky with all of you. I promise you, we put in our full effort. We practiced a lot. We've read all our lines about a million times. We've just put 100% effort in. So, and I guarantee you it will be so much fun. Thank you.
แล้วแฟนๆต่างชาติจะสามารถชมยังไงได้บ้างบอกแฟนๆหน่อย
อ๋อของต่างชาติเขาจะมีเหมือน
หมายถึงว่าเวลา on air ค่ะ
เวลา on air
อ๋อ
ทางช่องวันเวลากี่โมง
WeTV
ครับให้พูดเป็นต่างชาติเหรอ
เป็นภาษาอังกฤษเลยก็ได้ แล้วก็สามารถชมย้อนหลังได้ทาง WeTV อะไรอย่างเงี้ยโอเค
If you would like to watch You're My Sky the series, starting 8th of January 2022 at 10:45 p.m. plus 7 time, it will be on channel 131, and an hour later it will be on WeTV.
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ถ้าแปลนะครับก็คือ ซีรีส์ของเรานะครับ You Are My Sky จุดหมายคือท้องฟ้านะครับ จะ on air วันที่ 8 มกราคมนะครับ เวลา 4 ทุ่ม 45 นาทีที่ช่อง one31 แล้วก็ 1 ชั่วโมงหลังจากนั้นจะมีที่ WeTV ครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ